เรื่องมาม่าเนี่ยก็น่าสนใจคือผมก็อยากจะตั้งคำถามในเชิงหลักการว่ามันเป็นประเด็นที่สมควรจะไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
นักการเมืองเขาคุยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วผมว่าการที่เขาคุยกันหรือออกมาตอบโต้กันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีกว่าไม่เห็นการคุยกันเลยและอยู่ดีก็ยึดอำนาจเลยประเด็นใหญ่มากที่คุณจตุพรพูดเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าศึกอุดรเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกเลยนะครับว่าการตีความคุณค่าและหลักการในทางประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนแต่ละคนก็อาจจะตีความไม่เหมือนกันผมอยากจะติดตามจริงๆว่าพี่น้องที่อุดรพี่น้องที่จังหวัดอื่นๆเนี่ยเขาจะตีความว่าพรรคเพื่อไทยตระบัดสัตย์ หรือตีความว่าพรรคเพื่อไทยพยายามพยุงสิ่งที่เป็นอยู่ให้มันเดินต่อไปภายใต้ขอบจำกัดที่เป็นอยู่นะฮะอันนี้ผมตอบแทนไม่ได้นะแต่ประชาชนที่เขาเลือกเนี่ยจะตอบสมมติว่าพรรคเพื่อไทยแพ้ถล่มทลายเลยแพ้แบบราบคาบเลยที่อุดรมันก็อาจจะเป็นอย่างที่คุณจตุพรบอกว่าประชาชนเขามีหลักการเขารับไม่ได้กับสิ่งที่เพื่อไทยทำมันก็จะส่งสัญญาณอย่างรุนแรงว่าพรรคเพื่อไทยต้องปรับจุดยืนถูกไหมครับมันก็ปรับไม่ได้นี่คือการให้ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศแต่ถ้าสมมติพรรคเพื่อไทยชนะขึ้นมาแล้วชนะอย่างชัดเจนด้วยเนี่ยแสดงว่าหลักการในทางประชาธิปไตยซึ่งเพื่อไทยพยายามจะนำเสนอเนี่ยมันจะอาจจะเป็นหลักการอีกแบบหนึ่งซึ่งพออาจจะไม่เห็นด้วยบางท่านอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ปรากฏคนที่เขาเลือกตั้งเขาบอกเขายอมรับได้อะเขาบอกเขาต้องการรัฐบาลที่เป็นผู้นำจากการรัฐบาลคุณที่ทำรัฐประหารเนี่ยคุณหายตัวไปแล้วพรรคการมาวันนี้ก็ต้องยึดตามแนวนโยบายของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับคำถามคือถ้าไม่ทำแบบนี้คุณทำแบบไหนถูกไหมคุณจะทำแบบไหนผมว่านี่คือคำถามที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความฉลาดหลักแหลมที่จะรู้ว่าถ้าไม่เลือกพรรคเพื่อไทยทางเลือกอีกทางหนึ่งจะเป็นอย่างไรถ้าอีกทางเลือกหนึ่งดีกว่าก็เลือกไปสิครับแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอืมตัดสินใจแล้วอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขามีตัวเลือกอยู่นะวันนี้และทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยก็ต้องต่อสู้เพื่อจะพัฒนาพรรคตัวเองให้สูงขึ้นในเชิงความคิดนะครับการต่อสู้ในการสาดโคลนเป็นเรื่องปกติต่างประเทศก็ทำกันครับแต่มันต้องมีนโยบายแฝงเข้ามาด้วยเราไม่ได้อยู่ในยุคสมัยที่มีคนหนึ่งคนจะสั่งตัดหัวคนได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
คุณจตุพรอาจจะเข้าใจวิธีการคิดแบบนั้นแต่ผมไม่ยอมรับวิธีการคิดแบบนั้นผมยอมรับวิธีการที่เพื่อไทยและก้าวไกลพยายามจะจับมือกันตั้งรัฐบาลแต่เขาตั้งไม่ได้กติกาที่ไม่เป็นธรรมและบิดเบี้ยวเนี่ยดันไปมีสวมาร่วมเลือกด้วยถูกไหมครับถ้าตอนนั้นสวไม่ได้เข้ามาบล็อกเนี่ยนะครับและเพื่อไทยทำแบบนั้นเนี่ยเพื่อไทยจะตอบคำถามยากแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยมันมีมันมีประเด็นก็คือเพื่อไทยพยายามจะช่วยเสนอชื่อพรรคก้าวไกลถูกไหมครับเราจำคุณหมอชลน่านที่พยายามจะดันคุณพิธาได้ไหม
อ่า
นะครับผมเชื่อว่าคุณจตุพรก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ในเมื่อมันดันไปแล้วมันดันไม่สำเร็จถูกไหมครับเพื่อไทย
ไปติดที่สว
เพื่อไทยไม่ได้เป็นจินซีฮ่องเต้อย่างที่คุณจตุพรคิดไม่มีใครเป็นจินซีฮ่องเต้ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยคุณจตุพรเนี่ยอาจจะมีความคิดว่าคุณทักษิณไม่ดีขึ้นมีเชิญพูดได้เลยครับผมก็คิดว่าคุณทักษิณไม่ได้มี ดีเลิศไปกว่ามนุษย์คนทั่วไปแต่ผมอยากจะดูว่าพี่น้องชาวอุดรเขาจะคิดยังไงเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยคุณต้องถามว่าคุณไม่เลือกพรรคเพื่อไทยคุณอยากจะเลือกใครถ้าคำตอบที่คุณจตุพรตอบคืออ้าวก็เลือกพรรคประชาชนสิผมก็อยากจะดูครับพี่น้องชาวอุดรเนี่ยเขาจะเลือกพรรคประชาชนไหมและพรรคประชาชนจะสามารถทำนโยบายที่ประชาชนเขาต้องการได้หรือเปล่า หลักการในการต่อสู้ประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เพื่อความภูมิใจว่าฉันต่อสู้เพื่อหลักการนะครับหลักการในการต่อสู้ประชาธิปไตยเพื่อให้ประชาธิปไตยกินได้ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้ประชาชนอยู่ร่วมกันไม่ต้องเข่นฆ่ากันถ้าเขาเลือกพรรคการเมืองนี้ไม่ใช่เพราะว่าเขาเลือกเพราะหลักการอย่างเดียวเขาเลือกเพราะหลักการนี้มันสะท้อนในความเป็นไปได้ในความเป็นจริงซึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่น้องชาวอุดรเนี่ยจะสะท้อนให้เราเห็นเขาจะสะท้อนอย่างไรผมไม่ทราบแต่ผมจะไม่ไปตัดสินแทนเขาล่วงหน้าว่าคนนั้นดีคนนั้นไม่ดีเพราะเราไม่ได้อยู่ในยุคจินซีฮ่องเต้ผมคิดว่าคุณจตุพรพูดถูกต้องนะครับแต่คุณจตุพรจะสับสนในตัวเองเพราะว่าคำว่าพรรคการเมืองกับกับตัวเผด็จการหรือว่าหลักประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าพรรคนี้จะต้องเป็นเผด็จการตลอดไปพรรคนี้ต้องเป็นประชาธิปไตยตลอดไปพี่น้องชาวอุดรเนี่ยผมเชื่อเขารู้ว่าวันนี้
อ่า ค่ะ
คุณประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้อยู่ในการเมืองถูกไหมครับคุณประวิตร คุณประวิตรซึ่งในอดีตเคยมีอำนาจมากมายเนี่ยตอนนี้ไม่รู้เคยเข้าสภาสักกี่ครั้งถูกไหมนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ผลของการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งเอาอดีตนายพลซึ่งทำการรัฐประหารออกไปหรือผมถึงถามย้ำแล้วถามอีกนะและคุณจตุพรต้องพูดให้ชัดนะครับว่าถ้าไม่เลือกแบบนี้คุณจตุพรเสนอทางเลือกแบบไหนและถ้าคุณจตุพรพูดว่าปีสามห้าก็สู้ปีห้าสามก็สู้และคนที่อยู่ในเหตุการณ์เดียวคุณจตุพรตอนปีสามห้าปีห้าสามที่เขาไปช่วยกันหาเสียงตอนนี้ที่เขาขึ้นเวทีที่อุดรตอนนี้และพี่น้องที่ไปฟังคุณทักษิณปราศัยเนี่ยคุณจะตราหน้าเขาเหรอครับว่าเขาไม่ใช่นักสู้ว่าเขาไม่มีหลักการคือคุณจตุพรเนี่ยพยายามจะพูดว่าความคิดตนเองเนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ผมบอกอาจจะเป็นก็ได้ก็เดี๋ยวรอดูผลการเลือกตั้งสิครับไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาพูดเลยว่านักวิชาการมีหลักการหรือไม่มีหลักการอะไร ตอบคำถามง่ายๆแล้วคุณจตุพร พยายามจะบอกว่าวิธีการคิดมันมีแบบเดียวเพราะมันมีความคิดตั้งหลายแบบเพราะว่าผมฟังคุณจตุพรมาหลายรอบเนี่ยผมมีความเห็นใจ ว่าเพื่อนคุณจตุพรที่สู้ตามหลักการเนี่ยเขาเดินไปข้างหน้ากันแล้วแต่คุณจตุพรเนี่ยยังขังตัวเองอยู่
ค่ะ เป็นไรอ่ะอ๋ออ๋อค่ะ
ไม่ไม่อันนี้พูดตามอันนี้ต้องพูดพูดตามตรงนะครับคุณจตุพรพูดซะยืดยาวนะครับและคุณจตุพรพยายามจะใช้คำว่านักวิชาการมาสร้างความแตกต่างคุณจตุพรต่างหากที่ยึดในความคิดตัวเองโดยไม่สนใจใยดีเลยครับว่าชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินทางประชาธิปไตยของเขาคุณจตุพรพูดเหมือนกับว่าวันนี้พรรคภูมิใจไทยพรรคอื่นที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยคือเผด็จการใช่ไหมครับ
ไม่ใช่คุณพรรคเพื่อไทยไปชี้ใส่เขา
ตัวคุณคุณคุณจตุพรคิดว่าเขาเป็นเผด็จการหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่ก็พรรคพรรคอย่างนี้อย่างนี้คุณฟังก่อนดิ
อันนี้ไง คุณจตุพรยังไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองที่จะตอบเลยว่าเขาคิดหรือเปล่าถูกไหมครับ
นี่นี่เดี๋ยวฟังก่อน ไม่ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไปชี้คุณจะไปพูดอย่างนั้นได้ไงผมบอกว่าเนื้อความในการปราศัยของพรรคเพื่อไทยก็ไปฟังดิคุณไปชี้หน้าเองแล้วเสร็จแล้วคุณก็ไปตระบัดสัตย์เองอ่ะ
ใช่ไหม ก็นี่ไงผมพยายามจับจับ
เห็นว่าฟังไม่ครบไง
ผมพยายามจับความไงครับว่าจุดยืนคุณจตุพรที่แท้จริงคืออะไรคุณจตุพรยังไม่กล้าพูดสรุปด้วยตัวเองเลยว่าพรรคการเมืองเหล่านั้นเนี่ยเป็นเผด็จการหรือเปล่าผมถามคำถามง่ายๆเลยถ้าพรรคการเมืองเหล่านั้นเป็นเผด็จการจริงคุณประยุทธ์อยู่ไหนคุณประวิตรอยู่ไหน
จับความอย่างนี้ไม่ได้
ถูกไหมครับทำไมวันนี้ถึงสามารถเอาเผด็จการมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ถ้าเขายังเป็นเผด็จการคำตอบผมง่ายๆเลยครับการเมืองเนี่ยมันต้องหาทางไปข้างหน้าวันนี้ถ้าคุณจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยยังเป็นเผด็จการอยู่แสดงว่าโลกนี้ไม่ควรจะมีพรรคภูมิใจไทยอยู่อย่างนั้นใช่ไหมถูกไหมครับเราควรจะมีแค่พรรคที่คุณจตุพรยอมรับได้เท่านั้นใช่ไหมถ้าโลกมันง่ายอย่างนั้นก็กลับไปอยู่จิกยุคเจนซีฮ่องเต้เหมือนที่คุณจตุพรเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
เริ่มใสถูกไหมครับ
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกอาจารย์ทั้งแล้วก็คุณจตุพรว่าผมไม่รู้หรอกนะครับว่าในใจของพี่น้องที่อุดรเนี่ยเขาจะเลือกตั้งยังไงแต่ผมรู้แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่คิดเหมือนคุณจตุพรนี่คือระบอบประชาธิปไตย
ไม่เขาจะทางอุดร
เราถึงต้องให้สองพรรคเนี่ยเข้ามาต่อสู้กันและคุณจตุพรเลิกพูดคำว่านักวิชาการได้แล้วครับแล้วผมไม่ได้หนีไปต่างประเทศนะเขาเชิญผมไปบรรยายแล้วผมเลือกที่จะไม่กลับเพราะผมอยากจะยืนยันในหลักการว่าผมไม่กลับมา
แล้วไม่กลับ
ไปไปเคารพบูชาหรือทำความเคารพหรือว่าไปยอมเซ็นเอกสารกับ ผู้ที่ทำการยึดอำนาจผมก็อยู่อย่างสมศักดิ์ศรีครับผมเมื่อผมกลับมาผมก็เลือกทางเลือกที่ผมอยากจะทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองพี่น้องที่อุดรก็ต้องเลือกประโยชน์ที่ทำให้เกิดหลักการที่ปฏิบัติได้จริงในความเป็นจริงไม่มีใครอยากจะติดอยู่กับอดีตด้วยความเครียดแค้นความผิดหวังแล้วไม่สามารถหาทางเดินไปข้างหน้าผมไม่ได้มาในฐานะวิชาการผมมาในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่ต้องการจะเลือกทางเดินให้ประเทศชาติของผมให้ลูกหลานของผมเดินต่อไปข้างหน้าไม่ใช่มาสร้างเรื่องราวความโกรธแค้นเกลียดแค้นแล้วก็ยึดติดอยู่กับอดีตเหมือนที่คุณจตุพรพยายามคุณจตุพรช่วยชี้นิ้วหน่อยว่าคุณประวิตรอยู่ไหนคุณคุณประยุทธ์อยู่ไหนนะครับคุณชี้แค่นั้นนั่นเอง
อ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นี่เดี๋ยวผม นี่นี่จะเล่า
และทำไมวันนี้สสที่เคยอยู่คุณประวิตรถึงย้ายขั้วมานั่งฝั่งสภาเดียวกับพรรคเพื่อไทยนี่คือสิ่งที่คุณจตุพรไม่ยอมรับถูกไหมครับ
นี่นี่
คุณจตุพรจะอยู่กับอดีตว่าโอ๊ยนั่นเขาเป็นเผด็จการคุณก็บอกสิครับว่าถ้าคุณอยากจะเรียกเขาเป็นเผด็จการสรุปวันนี้เนี่ยเราควรจะมีไม่ควรจะมีพรรคภูมิใจไทยเราไม่ควรจะมีพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
นี่นี่นี่
ถูกไหมครับ
อ่ะเดี๋ยว
เอา
พรรคการเมืองมันเปลี่ยนกันได้ครับคุณจตุพรรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าใครจะมาเชียร์ใครครับทุกคนสามารถตัดสินใจในทางการเมืองของตัวเองได้
ค่ะ
ผมไม่เคยจะเดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยครับที่เห็นคุณจตุพรมีความเห็นแบบที่คุณจตุพรมีเพราะเป็นสิทธิ์ของเขาผมยังไม่ทันจะรู้เลยว่าคนที่อุดรเขาตัดสินใจผลการเลือกตั้งอย่างไรผมถึงบอกตั้งแต่ต้นรายการนี้ครับว่าผมอยากจะรู้จริงๆว่าการตีความคำว่าหลักการทางประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นยังไง อาศัยความเป็นนักวิชาการครับคุณขอให้คุณมีมาตรฐานมโนสำนึกพื้นฐานว่าวันนี้ คุณจตุพรพูดถึงไปหาเสียงไปหาเสียงผมถามคุณจตุพรไหมคุณจตุพรไม่กล้าตอบผมจะได้ซ้ำว่าคุณประยุทธ์อยู่ไหนคุณประวิตรอยู่ตรงไหน
ก็นี่ก็ตอบแล้วไง
อยู่ที่ไหนล่ะครับบอกว่ายังเป็นหัวหน้าพรรคจะรวมไทยสร้างชาติจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค
เขาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญอยู่คุณไปอ่านดูไปพ้นได้ยังไง
ในสภา อ่ะกันนี้ครับ
พลเอกประวิตรก็ถูกแบ่งพรรคไปไง
อ่ะถ้าประชาชน
แต่ว่าเนี่ยนะครับการจัดตั้งรัฐบาลชุดแรกแบบแข
เดี๋ยวผมขออนุญาตผมขออนุญาตบ้างคือคือคือมันชัดเจนแล้ว
นิดเดียว เวลาจะหมดอ่ะ
มันชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ความคิดของผมกับคุณจตุพรเนี่ยไม่เหมือนกันมันต่างกันแค่นี้เอง
ไปค่ะ
มันต่างกันแค่นี้เองครับว่าผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลยกับความคิดของคุณจตุพรคุณจตุพรอยากจะคิดแบบนี้จะพูดแบบนี้ไม่มีปัญหาไม่เคยมีความอึดอัดใจเพราะผมชอบที่มีความเห็นแตกต่างง่ายๆนิดเดียวครับคุณจตุพรเนี่ยยังอยู่ในอดีตที่คุณจตุพรเชื่อว่า พรรคของคุณประวิตรก็ยังอยู่พรรคของลุงตู่ก็ยังอยู่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวอุดรเนี่ยเขาเดินไปข้างหน้าแล้วพี่น้องในประเทศไทยเนี่ยเขากำลังเห็นสองพรรคที่มีการต่อสู้ทางการเมืองก็คือพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาชนถูกไหมผมถามคุณจตุพรว่าคุณจตุพรอยากจะให้มันเป็นแบบไหนคุณจตุพรยังไม่กล้าตอบเลยยังไม่กล้าตอบเลยว่าถ้าประชาชนไม่เขาเขาเลือกผิดที่จะไปเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยสิ่งที่ถูกต้องในความเห็นคุณจตุพรคืออะไรคุณจตุพรก็ยังอยู่กับอดีตว่าไปตบัดสัตว์ตบัดสัตว์วันนี้เนี่ยครับเขาเดินไปข้างหน้าแล้วเขากำลังจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาปากท้องแก้ไขรัฐธรรมนูญคนที่ต่อสู้กับคุณจตุพรมาหลายคนเขาเดินไปข้างหน้าแล้ว
ก็ก็
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ผมอยากให้คุณจตุพรเนี่ยลองเดินไปข้างหน้ากับเขาบ้างและและสิ่งที่จะบอกว่าอะไรตระบัดสัตว์อะไรไม่ตระบัดสัตว์เนี่ยนะครับคุณจตุพรมีมาตรฐานอย่างหนึ่งประชาชนที่เขาไปฟังคำปราศัยคุณทักษิณเนี่ยไปบอกเขาเป็นหมาเหรอครับคนที่ไปฟังคุณปราศัยไปตบมือคุณทักษิณที่อุดรเนี่ยเขาเป็นหมาเหรอ
ค่ะ ไม่เป็นไร
ผม
ผมบอกว่าไม่ใช่ไงครับคุณจตุพรจะคิดแบบคุณจตุพรก็เชิญคิดไปคนอื่นเขาก็มีวิธีคิดของเขาบางคนเขาตีความเขาว่าตระบัดสัตว์ไม่เหมือนคุณจตุพรนะครับผมถามมารอบที่ห้ารอบที่หกในรายการนี้แล้วว่าถ้าวันนั้นเนี่ย คุณพิธาได้เป็นนายกสวยกให้แล้วเพื่อไทยไม่ยอมโหวตให้เนี่ยเพื่อไทยตระบัดสัตว์แต่วันนั้นสวก็ไม่โหวตให้แล้วจะให้ทำยังไงจะให้ทำยังไงและวันนี้พรรคเพื่อไทยก็เดินหน้าจะเสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมทำงานในสภาทุกสัปดาห์เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการแล้วก็คุยกันเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาไปหาเสียงก็เพื่ออะไรเพื่อจะรวบรวมเสียงทางการเมืองเพื่อมาแก้ไขรัฐธรรมนูญและก็แก้ไขกติกาเป็นธรรม
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่
มากขึ้น
อาจารย์นิว
นี่นี่